Oh my god เมื่อกี้ มีคนมากดกระดิ่งหน้าบ้าน มีพี่ๆจากทาง Roller Coaster เอากล่องปริศนามาให้ เสียงเป็นอะไร
กวนตีนขมับแม่ง
เราก็จะเปิดแล้ว แต่พี่เขาบอกว่ายังไม่ให้เปิด ดังนั้นเราก็จะมาเปิดกันตื่นเต้นอะมันจะมีอะไรไหม Oh my god อุ้ย อุ้ย อุ้ยเขา ส่งตะเกียบให้ เขาเขียนมาว่าแด่น้องพอลลา ทัด ละล่าหอหีบลอลิงไม่โทษสระอาอ่านว่าอะไรละล่าน้องพลหลา แด่น้องพลหลาทานขนมให้อร่อยล้างมือบ่อยๆก่อนหยิบขนมทานด้วยนะ ไม่ได้เป็นหมอหรอกแต่แค่เป็นห่วง จากใจทีมงานมันฝรั่งทอดรูปวง คลิกดูด้านหลังสิจ๊ะ ปอรอแถมตะเกียบมาให้กินเก๋ๆนะจ๊ะ ว้าว ดู รูปวง รูปวง รูปวงแปลว่าอะไรอะ เฮ้ยเยอะมากอะ เยอะมากเฮ้ยอันนี้มันคือรสใหม่อะอันที่อยากกินอะ I love this กินเลย What is this? มันเป็นรูอะแต่ว่ามันใหญ่กว่า อันนี้อร่อยอะ ขอบคุณ Roller Coaster มากๆนะคะ เย้